NISSAN NOTE คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นตัวของหุ้มเบาะนะครับ หุ้มเบาะของเดิมเขาเป็นผ้านะครับทำให้มันแบบเปื้อนง่ายนะครับ แล้วก็มีฝุ่นเก็บเชื้อรานะครับ แล้วก็ใครที่เป็นภูมิแพ้ไม่เหมาะเลย พอตัวนี้นะครับก็จะถอดผิวตัวของ เบาะออกมาทำให้เราสามารถติดตัวของ หนังได้แน่นหรือกระชับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย NISSAN NOTE คันนี้นะครับก็ติดเป็นตัวของหุ้มเบาะหนังแบบตัด พี วี ซี นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าความเข้ารูปความกระชับเป็นยังไงกันบ้าง รวมถึงสี สวยไหม ผมมองว่า red wine พวกนี้นะครับ ก็จะเหมือนรถพวกคล้ายๆเบนซ์ บี เอ็ม อะครับ ที่เขาติดแบบนี้หรือรถตัวท็อปๆเขาก็จะเล่นสีเขาเรียกว่าแดงไวน์นะครับ มันก็จะสวยมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวของด้ายเราก็ใช้เป็นตัวของแดงสดนะครับ เพื่อจะทำให้รถดูสดใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูเข้ารูปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่งานประมาณนี้เลย ข้อดีของหุ้มเบาะแบบตัดนะครับหนึ่งคือมันเข้ารูป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาต้องเอาผ้าออกนะครับ ไม่งั้นมันก็จะทำให้ได้แค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของประตูก็จะอยู่ในทรงประมาณนี้ครับ จะสังเกตได้ว่ามีการตัดด้ายเล็กน้อยนะครับ เพื่อความงคมความสวยนะครับ ส่วน พี วี ซี มีข้อดียังไงครับ พี วี ซี โดนน้ำได้ เหมาะกับรถที่มีลูกมีเด็กมีหลานนะครับ เพราะว่า หรือเลี้ยงหมานะครับ พวกนี้ก็จะเหมาะมากๆ เพราะมันไม่อมขนไม่อมกลิ่น แล้วก็ไม่เป็นฝุ่นนั่นเองนะครับ ข้างหลังเบาะครับ อันนี้แถวสอง นี่สวยๆ คมๆ แบบนี้เลย อ่า มันจะมีคำถามหนึ่งที่ถูกถามบ่อยสำหรับรถนิสสันในหลายๆรุ่นเลย ก็คือเขาถามว่า แอร์แบ็ก เนี่ยทำงานได้ไหม จะบอกว่า แอร์แบ็ก สามารถทำงานได้ปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าตามตะเข็บนะครับ เขาเย็บเย็บแบบศูนย์ พอเย็บแบบศูนย์เนี่ยมันจะทำให้ แอร์แบ็ก ทำงานได้เหมือนของศูนย์เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ